วัดหัวไผ่เป็นเวลาเกือบห้าปี ในโอกาสนี้ ขอเชิญผอ.วัลลภ วงแก้ว ผู้อำนวยการสภาภิบาลวัดนักบุญฟิลิปและยากอบหัวไผ่ ได้กล่าวขอบคุณคุณพ่ออานนท์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณพ่อฟรังซิสเซเวียร์ อานนท์ตันชัยที่เคารพรักครับ ในนามคณะสงฆ์ซิสเตอร์ สภาภิบาลและสัตบุรุษวัดนักบุญฟิลิปยากอบหัวไผ่นะครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคุณพ่อนะครับ ที่คุณพ่อนั้นได้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อนะครับ ท่ามกลางความชื่นชมยินดีที่กำลังดำเนินอยู่ในเดือนนี้ในปีนี้นะครับ ก็มีความชื่นชมยินดีที่หักมุมเล็กน้อยนะครับ ในความรู้สึกของชาวหัวไผ่นะครับ คุณพ่อนั้นต้องทำงานอยู่ที่หัวไผ่ เรียกว่าวิชานี้ก็คือ learning by doing ที่หนักหนาสาหัสพอสมควรครับ แต่คุณพ่อนั้นยิ้มตลอด สู้ตลอดครับ ทำให้แฟนคลับของคุณพ่อนั้นหลายๆท่านก็บ่นคิดถึงคุณพ่อนะครับ คิดถึงว่าเรามีโอกาสจะคิดถึงกันในคำภาวนานะครับ ส่งกำลังใจให้คุณพ่อนั้นไปสู่ความฝันนะครับครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมมีต่างๆ แล้วก็มี